ทุกคนมาให้กำลังใจค่ะ
ได้รับพลังความรักแบบอบอุ่นเลยนะวันนี้
สุดๆเลยค่ะ
ที่สำคัญจุดเด่นลิซ่าคือรอยยิ้มครับผมอยากจะรู้ว่าเคล็ดลับอะไรของลิซ่าที่ทำให้ลิซ่าแบบยิ้มอย่างมั่นใจสดชื่นและมีเสน่ห์ขนาดนี้ครับ
อือหือ ขาดไม่ได้เลยค่ะ ต้องขอบอกว่าเป็นเพราะเดนทิสเต้ เพราะว่าหนูเชื่อว่าพอถ้าเรามีความมั่นใจ ในฟันในรอยยิ้มของเราแล้ว มันก็ ออกมาแบบอัตโนมัติค่ะ
อยาก how to หน่อย how to แบบรอยยิ้มแบบความมั่นใจของลิซ่าเป็นแบบไหนครับ
เมื่อกี้หนูแอบกินอาหารไปไม่รู้มีอะไรติดฟันหรือเปล่า
<laughs> กินขนมไปใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้เลยวันสวยแล้ว3
โอเค
2 1แชร์ แชร์ที่2แบบมั่นใจครับ3 2 1แชร์ที่3แบบคิ้วคิ้ว3 2 1โมลิฟอร์มากเลิศมากนะครับผมอยากให้พูดถึงเดนทิสเต้หน่อยครับผมนึกถึงเดนทิสเต้นึกถึงอะไรครับ
อุ้ย อืม เขาที่ทำงานกับเดนทิสเต้มา3 ปีหนูนึกถึง confidence smile ค่ะ
ครับ
ใช่ confidence smile มันมาจาก inner
ครับ
หนูเชื่อว่าทุกคนมีรอยยิ้มที่สวยงามแล้วก็เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง ถ้าเรามี inner ที่เรามั่นใจ confidence smile มันจะส่งผลให้ทุกคนมองเราแล้วเขาก็จะมีความสุขไปด้วยค่ะ
แล้วหนูรู้สึกยังไงที่ได้ทำงานกับเดนทิสเต้ครับ
หนูดีใจมากเลยค่ะ เป็นปีที่3แล้วครอบครัวน่ารักมาก
ครับ ครับ
อบอุ่นมากๆเลยค่ะ ก็หวังว่าจะมีโอกาสได้ทำงานด้วยกันไปอีกเรื่อยๆค่ะ
เห็นว่าเรามีส่วนร่วมจากแคมเปญล่าสุดด้วย
ใช่ค่ะใช่
หนูเติมไอเดียลงไปจ๊ะ
ด้วย ตอนนี้ position หนูเป็น แบบก้าวข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว เป็น boss lady แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มัน เชื่อมกับตัวหนูเองก็เลยเป็นคอนเซปต์นั้นออกมาค่ะ เป็น boss lady ที่มีความมั่นใจ confidence now ค่ะ
ออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างเห็นผลงานตัวเอง
ดีใจค่ะชอบมากเลย
ครับ
แล้วก็เป็นครั้งแรกเลยค่ะที่ได้ทำงานกับ พี่ๆทีมงานไทย ทุกคนมีความ professional แล้วก็ภาพวิดีโอออกมาสวยมากค่ะ
ผมอยากจะ collab หรือว่าร่วมงานกับเดนทิสเต้ยังไงอีกบ้างครับสำหรับลิซ่าเอง
อุ๊ย อันนี้ต้องขอไปคิดดูก่อนค่ะ <laughs> รอดูว่าปีหน้าเราอินกับอะไร
ครับ
มากกว่าค่ะ เดี๋ยวต้องกลับไปคิด เดี๋ยวขอเตรียมตัว
ครับ
นิดนึง
ต้องรอลุ้นกันเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ เราลุ้นกันดีกว่าค่ะ
โอเคแต่ว่า happy มีความสุขกับเดนทิสเต้มากๆ
ใช่ค่ะ รัก Dentiste I love Dentiste <laughs>
โอเคอ่ะอยากให้ wrap up ทั้งปีนี้หน่อยอยากจะบอกว่าลิซ่าทำงานเยอะมากๆเลย
ใช่
ตลอดทั้งปีมีผลงานเยอะเป็นไงบ้างครับสำหรับปีนี้
ปีนี้ลุยงานหนักมากค่ะ ลุยงานหนักมาก มีผลงาน เยอะมาก มีซิงเกิล3ซิงเกิล แล้วก็ตอนนี้กำลัง เตรียมตัวอัลบั้ม full อัลบั้มครั้งแรกค่ะ ก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนู แล้วก็หวังว่าทุกคนจะชอบในสิ่งที่หนูเตรียมไว้ให้ค่ะ
เตรียมอะไรเซอร์ไพรส์แฟนๆบ้างครับสำหรับผลงานในปีหน้าครับลิซ่า
โอ้ยก็จะมีอัลบั้มค่ะที่กำลังจะตามมานะคะ แล้วก็ การแสดงครั้งแรกของลิซ่าค่ะกับ The White Lotus ก็ หวังว่าทุกคน จะชื่นชอบในตัวน้องมุกนะคะ
spoil เรื่องอัลบั้มเบาๆหน่อยได้ไหมครับผมเอาตาม spoil ได้ไหม
หนูไม่ชอบ spoil อะ <laughs> ก็จะเป็น full album ค่ะ ก็จะมีเพลง
ครับ
เยอะก็
อยากฝากอะไรถึงลิลลี่บริงทั่วประเทศบ้างครับรวมถึงอยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยครับ
อ๋อ จริงๆแล้วหนูอะจะมาเขาน์ดาวน์
ครับ
กับแฟนๆชาวไทยของปีนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนมาร่วมสนุกมาร่วมเขาน์ดาวน์กับหนูด้วย แล้วก็ อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูต่อไปนะคะ หนู จะตั้งใจทำ ผลงานที่ดีให้ทุกคนภูมิใจค่ะ
ครับลิซ่าอวยพรปีใหม่แฟนๆหน่อยได้ไหมครับ
อะไรนะคะ
อยากให้อวยพรปีใหม่แฟนๆไทยทั่วไทยเลยครับ
โอ๊ยเดี๋ยวหนูมาอวยพร
อ๋ออวยพรวันนั้นเลยใช่ไหม
โอวยพรวันนั้นเลยดีกว่าค่ะ
โอเค
<laughs> ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
ได้ครับผม โอเคขอบคุณครับเรียบร้อยครับขอบคุณครับโอเคเดี๋ยวถ่าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตมองกล้องนี้ก่อนนะคะ ขอกล้องกลับนิดนึงแล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ กล้องนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวให้ถ่ายให้ค่ะ ขอกล้องเดิมนะคะ เดี๋ยวขอวิดีโอก่อนนะคะ เล่นวิดีโอเล่นกล้องเลยนะคะ เดี๋ยวลบให้นะคะเดี๋ยวลบให้ค่ะ โอเคอ่ะ เชิญพี่ๆนักข่าวเลยค่ะ
มองกล้องรวมๆเลยครับพี่ลิซ่า
เดี๋ยวขออนุญาตค่ะ ค่ะ กล้องนี้ก่อนนะคะ ขอบคุณนะคะ อ่ะเดี๋ยวขอกล้องวิดีโอก่อนนะคะ เล่นสดเล่นกล้องได้เลยนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวขอกล้องนักข่าวนะคะ พี่นักข่าวนะคะ เดี๋ยวพี่นักข่าวค่ะเชิญค่ะ